รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้เราก็ยังคงท่องเที่ยวอยู่ในเมืองเหมยโจวกันนะคะ และเราก็ได้ไปศึกษาที่มาความเป็นไปของคนจีนสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งพอมาโผล่ที่พ้นทะเลเราก็เรียกพวกเขาว่าจีนแคะ แต่จริงๆแล้วเขาคือจีนฮักก้า เราได้ชมพิพิธภัณฑ์กันไปแล้ว แต่ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบ้านดินแบบที่เรียกว่ามังกรโอบกันค่ะ นะที่ตึกที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างของตึกบ้านดินแบบมังกรโอบ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่บ้านดินแล้วมันกลายเป็นบ้านปูนแต่ลักษณะ
ทำไมถึงเรียกว่ามังกรโอบอะคะ
ก็เป็นโค้งๆโอบขึ้นมาโอบขึ้นมา
อ๋อ
เหมือนกับที่เราไปที่พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เมื่อเช้านี้จำได้ไหมแล้วด้านหน้ามันจะมีตัวอย่างที่โอ้ถ่ายใส่ไว้ในในใน iPad
อืม
นะที่บอกว่ามีน้ำอยู่ด้านหน้านี่ก็มีบ่อน้ำอยู่ด้านหน้าเหมือนกัน
อืมค่ะ
แล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างนี่คือเป็นตัวอย่างเพื่อตอนนี้มันอยู่ถ้าถ้าถ้ามองไปรอบๆเนี่ยโอ้จะเห็นว่าตอนนี้รายล้อมด้วยสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่ทั้งหมดเลยแต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็น ความเป็นคนฮักก้าหรือคนจีนแคะเนี่ยนะตามที่คนแต้จิ๋วเรียกเนี่ยนะก็คือว่า ต่อให้โลกมันเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยนะมันก็ต้องมีสิ่งที่เตือนใจว่า ดั้งเดิมเนี่ยเราเป็นใครมาจากไหนเพราะฉะนั้น ก็ได้มีเศรษฐี เศรษฐีจีนแคะพ้นทะเลซึ่งไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็ส่งเงินกลับมาสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นอาคารหลังนี้ก็มีชื่อว่าจี้จี้โหล นะ ตัวเศรษฐีที่เป็นคนส่งเงินมาเนี่ยก็คือท่าน เฉียนจี้เซียน เฉียนจี้เซียนก็ไปตั้งเนื้อตั้งตัวที่อินโดนีเซียตอนนี้ลูกหลานท่านส่วนใหญ่ก็ก็อยู่ที่ต่างประเทศแต่ตัวท่านเองเนี่ยท่านเป็นคนอำเภอเหมยเซียน
ตอนที่สร้างนี่คือก็คือมีคนอยู่ปะคะคือสร้างเพื่อให้คนอยู่ปะ
ใช่ใช่เพราะเนี่ยมีลักษณะเป็นอาคารสองชั้นมีทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้อง
อืม
ก็ยังยังยังคงไอ้เอ่อ
อ๋อ
ยังคงนิยามของการอยู่อาศัยร่วมกันแบบแบบชาวจีนฮักก้าเหมือนเดิม นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้มันคงตรงนี้มันคงไม่มีอะไรอ่ะโอ้มันก็คงเป็นที่ล้างๆโล่งๆแต่เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยความเจริญมันก็คืบคลานเข้ามาก็กลายเป็นว่ามีอาคารที่พักอาศัยในรูปลักษณะที่เป็นเหมือนคอนโดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันเพราะตอนนี้ตรงนี้เป็นศูนย์ที่จะให้ให้คนจีนทั้งที่นี่และคนจีนฮักก้าพ้นทะเลเนี่ยได้มาเยี่ยมเยียน ลักษณะของมันก็ยังเหมือนเดิมคือเข้ามาถึงปั๊บก็มีเปิดให้ให้ฟ้าลงมา
อืม
นะให้แสงลงเพราะไม่งั้นแล้วพอมังกรโอบแล้วมันก็จะปิดปิดปิดเข้าไปใช่ไหม
แม่ว่าหลังคานี่เขาคงทำทีหลัง
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วลูกมันวัสดุมันเป็นวัสดุปัจจุบันมากเอาเราเดินมาทางซ้ายก็จะเห็นลักษณะการแบ่งห้องเป็นชั้นๆและนั่นแล้วก็เดินมาทางนี้ก็เหมือนเดิมคือด้านในก็จะเป็นเป็นหอบรรพชน
เหล้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเหล้าข้าวเหนียวที่วันเมื่อวันนั้นเรากิน
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เรากิน
ไก่
ไก่
ไก่เหล้า
ไก่เหล้าไก่ไก่แช่เหล้าแบบชาวฮักก้า
เก็บเหมือนเก็บน้ำมันเลย
ก็คือแช่แช่เหล้าที่เป็นหมักมาจากข้าวเหนียว
อ่า
สีมันก็เลยเป็นสีเข้ม แล้วก็จะออกรสหวาน เข้มแดงเข้มแดงแล้วก็จะออกรสหวาน อันนี้ก็จะเปิดเห็นไหมจะเป็นลักษณะว่าให้ยังไงยังไงก็อยู่กับธรรมชาติมีสภาวะธรรมชาติสอดแทรกเข้ามา ก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่ออยู่หน่วยหน่วยที่พักอาศัยที่ที่ที่สมบูรณ์แบบในตัวของตัวเอง
อืม
อยู่ในนี้แม้แต่จะปิดประตูอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อมโยงกันระหว่างภายในกับภายนอกแล้วก็จะมีจะมีแปลงซึ่งสามารถจะปลูกต้นไม้ปลูกผัก ทำสวนครัวทำอะไรเลี้ยงสัตว์ก็ได้ อย่างเช่นพวกไก่เป็ดอะไรเงี้ยสัตว์ที่ใช้ที่ไม่มาก ในลักษณะรูปแบบนี้แม่ว่ามันน่าจะเป็นลักษณะที่มีการพัฒนามาแล้วระดับหนึ่ง
อากาศถ่ายเทดีเนาะ
อืมแน่นอนเพราะว่าเนี่ยมีการเปิดเปิดขึ้นไปใช่ไหมอากาศก็เข้าออกได้ อ่ะโอ้
ไม่เอา
โอ้ sorry sorry sorry
ไม่เอา
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ก็ได้คืออะไรอ่ะชิ
อันนี้เป็น สมุนไพร
ฉุยซันฉุยแปลว่าก้อนหินนะคะอือฮึ
อืม อร่อย เหมือนกับต้มกับผักดอง
ใช่ค่ะเอามาแบบเขาบอกเอามาต้มน้ำแกงเอามาอะไรได้เนี่ยค่ะตุ๋นไก่ก็ได้
ได้ได้
ถ่ายแม่สิคะอันนี้ก็ไม่สไตล์
อร่อยอร่อย
ก็อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
นี่ก็ต้องกินให้หมดตามแม่แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะมันก็เป็นน้ำซุปดีออก
มันมันอ่ะ
ไม่มันเลย อันนี้ช่วยทางด้านอะไรนะถ้า
อืม เออ
มีสรรพคุณอะไร
ชู ใจ อ๋อช่วยขับความชื้นนะคะแล้วก็ช่วยแบบเรื่องบำรุงเรื่องของตับเรื่องของอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็พวกที่แบบประเภทนอนไม่หลับหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะก็ช่วยได้
อืม
ค่ะนะคะแล้วก็ทำให้ไตแข็งแรงขึ้น
ไม่ใช่ อันนี้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์
โอ้ย อ่ะโอ้โอ้จ่ายตังค์โอ้จ่ายตังค์
โอ้ได้ตังค์ทอนมาค่ะถ้าโอ้จ่ายตังค์
อันนี้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป
เป็นโอท็อปจริงๆ
ชิเช
เชียร์เชียร์
อร่อย อร่อย
อร่อยนะ แต่ถ้าเอาไปแล้วต้มเองไม่อร่อยทำยังไง
อร่อยอร่อย
อ๋อปกติพวกนี้เวลานี่ก็อย่างที่พี่อยากต้มซุปอร่อยอร่อยให้ต้องชิมเลยคือช้อนฟองทิ้ง
ช้อนฟองทิ้ง ช้อนมันออก
ใช่ค่ะแล้วน้ำมันจะใส
ขยัน ขยันหน่อย ขยัน ขยันหน่อย จากตรงเนี้ยซึ่งเป็นช่องที่เชื่อมระหว่างด้านหลังมาถึงด้านหน้าเนี่ย ทำให้เราพอพอจะอนุมาน เข้าใจคำว่าอนุมานใช่ไหม
ค่ะ
hypothesize
ถ้าเข้าถ้าไม่เข้าใจปุ๊บเดี๋ยวโอเดินหนี
เดินหนีเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูยกมือ
พอจะอนุมานได้ว่าจะต้องมีการปรับระดับหลังบ้านเนี่ยให้สูง เพราะว่าถ้ามองไปจากทางด้านนี้จะเห็นที่แม่เล่าให้โอ้ฟังไงว่ามันจะมีช่องให้ให้ให้ฝนตกลงมา
ค่ะ
เพื่อที่น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าไปในทางเดินเนี่ยนะ
อืม
ตรงนี้มันก็จะเป็นช่องที่อาจจะใช้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆรวมทั้งระบายน้ำด้วยด้วยระนาบที่สูงเนี่ยทำให้เวลายามที่มีฝนตกลงมาเนี่ยน้ำที่ฝนตกก็ถูกนำพาให้ไหลไปเป็นระบบระบายน้ำภายในบ้านเนี่ยไปลงบ่อน้ำหน้าบ้าน
น้ำไหลผ่าน อื
ก็เป็นบ่อน้ำที่เอาไว้ใช้ซักล้างใช้หล่อเลี้ยงชีวิตของคนที่อยู่ในหมู่ตึกตรงนี้ได้โอ้เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวเราก็จะจบการเดินทางมาเยือนเมืองหลวงของชาวฮักก้าทั่วโลกกันละที่เมืองเหมยโจว
ม อ๋อ อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราออกจากที่นี่เราก็ยังยังคงยังอยู่ในเรียกได้ว่าในอาณาบริเวณของคนคนแคะนะแล้วก็แต่เราจะเริ่มเข้าสู่บรรยากาศอีกบรรยากาศละของการ
เราไปไหนคะ
เราจะไปยังเมืองที่มีชื่อว่าฮงสุนหรือเฟิงซุนในภาษาพื้นถิ่นแต่คนไทยจะเรียกกันฮงสุนฮงสุนนะเดี๋ยวเราจะได้ไปสู่บรรยากาศ
กำลังจะพูดตามเลิกเลย
บรรยากาศทัวร์เยี่ยมญาติแล้วโอ้ <laughs>
อ่า